สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับดีเจโป้งในรายการ DIY ได้นะจะดีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ดีเจโป้งจะมาสาธิตวิธีการ เชื่อมชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นงานฉากครับเป็นอลูมิเนียม2ชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเชื่อมด้วยลวดเชื่อมครับที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยครับเป็นลวดเชื่อม จุดหลอมเหลวต่ำนะครับเราสามารถใช้แก๊ส จากกระป๋องเนี่ยสามารถที่จะละลายลวดเชื่อมเพื่อประสานกับชิ้นงานได้เลยนะครับเดี๋ยววิธีการก็มีดังนี้นะครับเราต้องทำความสะอาดชิ้นงานของเราให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็รอยต่อสำหรับชิ้นงาน2ชิ้นเนี่ยต้องสนิทครับถ้าไม่สนิทนี่มันทำยากครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเวลามันถึงจุดหลอมเหลวแล้วมันจะละลายแล้วก็มันก็จะประสานติดกันเลยสำหรับ2ชิ้นงานแต่ว่าถ้ามันไม่สนิทมันจะห่างเกินครับพอมันห่างเกินแล้วครับตัวลวดเนี่ยมันจะไหลไป ข้างใดข้างหนึ่งครับมันจะไม่ซึมเข้าไปตรงกลางครับทำให้เราไม่สามารถที่จะประสานมันได้ง่ายเลยนะครับเดี๋ยววิธีการก็จะมีอย่างนี้เดี๋ยวผมลองทำดูครับก็เปิดหัวแก๊สก่อนครับ จากนั้นเราต้องให้ตัวชิ้นงานนะครับมีความร้อนก่อนนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงครับเพราะว่าพื้นผิวนะครับที่รองชิ้นงานเนี่ยมันเป็นเหล็กครับแล้วก็มันก็โก่งตัวเพราะมันโก่งตัวแล้วมันไม่สนิทกันครับเวลามันโดนความร้อนเดี๋ยวผมตั้งใหม่ นิดนึงเดี๋ยวจะชิ้นงานจะเสียนะครับโอเค ทีนี้มันแนบสนิทกันดีขึ้นแล้วโอเคเอามาอีกที่นึงก็เปิดครับ ต้องใจเย็นๆครับเวลาใช้ลวดเชื่อมอันนี้จะร้อนไม่ได้เลยครับชิ้นงานเสียนะครับ นะครับ พอลวดมันละลายเป็นน้ำประสานแล้วเราต้องยกขึ้นเลยนะครับไม่งั้นความร้อนมันจะสูงไปครับแล้วมันจะทำให้ ตัว ชิ้นงานของเราเสียหายได้ครับ โอเคอย่างเงี้ยได้แล้ว นะครับแต่ว่ามันยังเป็นก้อนอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตะไบออกทีหลังได้นะครับ นะฮะอันนี้ติดกันแล้วไงติดกันแล้ว เดี๋ยวเราจะให้มันละลายอีกนิดใช่ไหมฮะ โอเค มันละลายไปแล้วโอเค อย่างนี้ก็ได้แล้วครับแล้วอย่าไปขยื่นมันครับ ถ้ามันขยื่นขณะที่ยังร้อนอยู่นะครับซึ่งงานนี้ร้อนมากเลยต้องใส่ถุงมือหนาๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ทะลุเลยนะความร้อนทะลุเลยนะครับอย่างนี้ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับก็พอมันเย็นตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะยกชิ้นงานออกมาได้ เนี่ยผมต้องใช้คีมจับแล้วครับเพราะว่า ตัว อลูมิเนียมนะครับ มันนำความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้ที่ทำเมื่อกี้นี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้ดีเรามีน้ำในถังด้วยก็จะดีนะครับ เอาไว้แช่เพื่อให้ชิ้นงานนั้นเย็นตัว โอเคครับ หวังว่าคงได้ เทคนิคนะครับ ในการเชื่อมชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมด้วยเชือกลวดเชื่อม ความ ร้อนอุณหภูมิต่ำนะครับ โอเค ผมดีเจโป้งไปครับวันนี้